นี่ฉวยโอกาสเหรอฉวยโอกาสใช่ไหมอย่าจับมือโอ้โหเป็นผู้ชายก็เป็นแบบนี้เห็นไหมถึงต้องอยู่เป็นโสดไงเพราะอย่างเงี้ยผู้ชายพายเรือ มาจับมือได้ยังไงเสียหายนะ
ก็ผมช่วยคุณเนี่ย
ใครขอร้อง
ไม่ได้จูบเลย
ขอร้องใช่ไหมขอร้องให้ช่วยเหรอไม่ได้ขอร้องเลย
ช่วยยังไม่ดีอีก
ดูปู่กับย่าเล่นกัน
นี่ เราอะช่วยเธอไว้เพราะว่าเธอช่วยเรา แล้ว จับมือมาเนี่ย ยังจะมาบ่นมาว่าคนอื่นเขาอีก
ดูคนโสดเขาจีบกันคนโสด
นี่ ไอแบบว่า
สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จริง
อย่าเดี๋ยวฟ้าผ่าตาย
ไอแบบว่า ดึงหน้า
เปรี้ยง
เสียงอะไรอ่ะ
มีคนแถวนี้เปล่า
มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ไม่มีหรอก
ดูให้ดี
ไอการดึงหน้าดึงตาแบบแอ๊กแอ๊กอะไรเนี่ยอย่าไปทำเลย
ต้องรับตาคนตลอด
อยู่
จะได้สะดวกไง
2 ต่อ 2อ่ะ ดีรับตาคนชอบ อยู่ด้วยกันเรา
อย่าจับนะ อย่าจับนะ
เล่นตัวจังเลย เราเนี่ยช่วยเธอเพราะเราชอบเธออะพูดตรงๆเลยชอบ
ชอบอะไร
เราอะเล็งเธอไว้นานแล้ว เหลือแค่เหนี่ยวไกลอย่างเดียว
เดี๋ยวเธอ
อะไร แล้วชอบไหมล่ะ
รุนแรง
เราชอบเธอเราช่วยเธอเธอก็ชอบเรางั้นเธอไม่ช่วยเราหรอก
อย่าพูดอย่างนี้นะ อย่าพูดอย่างนี้นะ ปากแตกมาหลายคนแล้วนะ อย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไมมีแฟนแล้วไง
โสด
แล้วมีสเปคไหม
ไปก่อน
เออ
อย่าไปบอกใครนะ
ไหนบอกดิล่ะ
คือขอเป็นแบบตัวเล็กๆ
แก่
แก่แก่ แก่แก่
เหี่ยวเหี่ยว
ๆไม่ได้ดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ
ใช้คำนั้นดีกว่า
รุ่นปู่อะเหรอ อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเธอยืนตรงนี้แป๊บ
รุ่นดึกดำบรรพ์
เราอย่าเพิ่งคุยกันเดี๋ยวพี่ขอไปคุยกับไอ้สองคนนั้นก่อนแป๊บ
เฮ้ยไม่เห็น
อ๋อ
เราต้องไม่เห็นเขาสิ
โอ้ยกูโง่มากกูมองไม่เห็นเนี่ยมันก็แซวอยู่ข้างหลังเนี่ย
นี่เราขอเป็นตัวเล็กๆสูงกว่ากันนิดนิดหน่อยพอ
สเปคใช่ไหม เออ
อย่างเงี้ยแบบตัวเล็กๆน่ารัก
ตัวเล็กๆสูงกันนิดหน่อยชอบมีคนมีรักยิ้มไหม
มีก็ได้
เฮ้ย
มีก็ได้นิดนิดหน่อยหน่อย
รักยิ้มพี่ไม่มี
ทำไมอ่ะ
พี่มีแต่รัก
รักอะไร
ก็รักเฉยๆไง
อะไรอ่ะ
ชอบไหมชอบไหม
ข้างหลังพูดอีกอย่าง
ไม่ชอบ
สเปคก็ตรงกับพี่
ไม่ชอบ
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 ถ้าพี่พูดอะไรไปคำหนึ่งเนี่ยเธอชอบพี่แน่
ไม่ชอบ
ชอบแน่นอนคำนี้
ทำไม
ขอหอมพุงทีเด็
พี่ หอมพุงเหรอ
เออ แน่นๆเลยทีเดียว
พี่ อย่าทะลึ่งนะ เดี๋ยวว่า
อันนี้
เราเสียหายนะ
ผ่านมากี่ปี
อย่าพูด ถอยมาพูดแบบนี้เลย
มึงนี่น่าไปค้างคืน
ดำดง ดำดง
โวยวายอะไรขอได้ไหม
ไม่
งั้นหอมแก้มมาแหละ
เล่นตัวเนาะ จะได้หอมไหมเนี่ย
เล่นอีก2 นาทีกูจะลบลายมึงทันที
เดี๋ยวยืนดีๆยืนดีๆนะยืนดีๆนะ มันต้องอย่างนี้ จะทำอะไรก็รีบทำเลย เร็ว
โธ่
เร็วเร็วเดี๋ยวคนเห็น
หอมนะ มา
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำอะไรโอ้โห เผลอไม่ได้เลย
ทำอะไรจะกินอะไรคะก๋วยเตี๋ยวไปก๋วยเตี๋ยวหนูทำอร่อยดี
โอ้ใครวะเนี่ยซักผ้าดำปิดปีเลย
ทำอะไรอาทิตย์
ซักผ้า
จากหน้าไหนไม่เห็นเลย
เห็นไหม ฮะ
ไม่เห็นเลย
จะเห็นได้ไง มันเป็นผ้าบลูทูธ
ซักผ้าบลูทูธ
เอ้ย
ไม่แล้ว
เอาละ ยอมรับเลยลูกผู้ชาย มาจีบสาวแน่
ชอบเหรอ